คำว่ากุรอานกาลามุลลอฮ์เนี่ยเป็นคำดำรัสคำพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้กุรอานซึ่งเป็นกาลามุลลอฮ์เนี่ยกาลามุลลอฮ์คำพูดของอัลลอฮ์พี่น้องครับมีอยู่สองประเภทนะมีอยู่สองประเภทประเภทที่หนึ่งพี่น้องเขาเรียกว่ากาลามนัฟซีเนาะหนึ่งคือกาลามนัฟซีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสองกาลามลัฟซีนะกาลามุลลัฟซียนกาลามลัฟซีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นอัลกุรอานที่เราอ่านอยู่นี่พี่น้องเขาก็พูดว่าเป็นกาลามุลลอฮ์ คำพูดของอัลลอฮ์แต่จริงๆแล้วนี่อัลกุรอานนี่เขาเรียกเป็นแค่เพียงกาลามลัฟซีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นแล้วพี่น้องว่ามันต่างกันตรงไหนลาวเนาะกาลามลัฟซีกับกาลามนัฟซีเนี่ยประการที่หนึ่งพี่น้องกับกาลามนัฟซีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือสิฟัตอันกาลามูที่เราท่องกันตั้งแต่อยู่เรียนครูสัมพันธ์หรือที่เราสอนบรรดาลูกหลานของเราเนี่ยแต่ละโรงเนี่ยอันกาลามูอัลลอฮ์ตะอาลาทรงพูดนี่พี่น้องครับสิฟะกาลามที่มีที่อัลลอฮ์ตะอาลานี้นี่ซึ่งเป็นสิฟัตประเภทวูญูดียนยังอยู่แต่ซัตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งอัลลอฮ์ตะอาลาพูดได้ไม่บายนี่พี่น้องกาลามนัฟซีตัวนี้แหละที่เป็นสิฟัตหนึ่งยังอยู่ที่ซัตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮ์ตะอาลาพูดนี่พี่น้องครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าเรื่องวาญิบมุสตาฮีเรื่องฮารุสทุกสิ่งนี่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดได้ทั้งหมดและขณะเดียวกันกาลามนัฟซีของอัลลอฮ์ตะอาลาซึ่งมีอยู่ที่ซัตของพระองค์พี่น้องไอ้นี่อัลลอฮ์ตะอาลาพูดมานี้ไม่เป็นเสียงไม่เป็นฮูรฟไม่เป็นอักษร และไม่เหมือนกับ สิ่งใดๆคำพูดใดๆจากเหล่าบรรดามัคโลกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดทั้งมวลผมที่เล่าพี่น้องปันนี้ครับว่าเอาเดิมที่พี่น้องครับอัลกุรอานที่เราอ่านเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดฮิญาบเปิดม่านออกโดยให้มาลาอิกะฮ์ญิบรีลอะลัยฮิสสลามได้เข้าใจได้รับรู้ทั้งหมดถึงคำดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์ตะอาลาพูดญิบรีลเข้าใจทั้งหมดพี่น้องหลังจากนั้นมาลาอิกะฮ์ญิบรีลหรือญิบรออีลเนี่ยนำกาลามุลลอฮ์ดังกล่าวที่ไม่เป็นเสียงไม่เป็นฮูรฟไม่เป็นอักษรพี่น้องนำไปบันทึกไว้ที่โลหมะฟูซกระดานที่บันทึกทั้งหมดทั้งมวลเรื่องราวเหตุการณ์ของมักโลกที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาพี่น้องได้ยินอยู่ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาพูดเนี่ยเป็นเสียงบางอัลลอฮ์พูดมีเสียงเหมือนกันไอ้นี่พี่น้องครับไม่ใช่ในแนวทาง หลักศรัทธายึดมั่นตามอะกีดะห์อะห์ลิสซุนนะห์วัลญะมาอะห์เพราะนั้นเราจะต้องยึดมั่นศรัทธาว่าอัลลอฮฺตะอาลาพูดนี่พี่น้องไม่มีก่อนไม่มีหลังไม่เป็นฮูรบไม่เป็นอักษรไม่ใช่มีซับดูไม่มีติเตะเนาะไม่เป็นเสียงนี่คือกาลามนัฟซีซึ่งมีอยู่ที่ซัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าญิบรีลเข้าใจแล้วนั้นพี่น้องนำไปบันทึกไว้ที่โลหมะฟูซบันทึกเป็นภาษาอะไรพี่น้องเลยตอนที่บันทึกที่โลหมะฟูซนั่นบันทึกเป็นภาษาอาหรับเนาะแต่ละอักษรแต่ละตัวเนี่ยใช้เป็นภาษาอาหรับทั้งหมดพี่น้องแต่ละตัวเนี่ยความใหญ่ความโตเท่ากับภูเขาอูฮุดพี่น้องลองคิดแล้วว่าความใหญ่ของโลหมะฟูซเนี่ยใหญ่สักขนาดไหนพี่น้องครับบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ที่นั่นทั้งสิ้นพอหลังจากนั้นอัลกุรอานถูกบันทึกในโลหมะฟูซแล้วพี่น้องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลกุรอานทั้งหมดที่ถูกประทานลงมานี้พี่น้องในค่ำคืนไลลาตุลกอดนี้นะทั้งหมดทั้งมวลถูกนำมาเก็บไว้ที่บัยตินอิซซะห์ชั้นฟ้าดุนยาที่เราเห็นหลังจากนั้นพี่น้องครับเหตุการณ์ในการประกาศศาสนาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมักกะฮ์13ปีมะดีนะห์10ปีพี่น้องอัลกุรอานถูกทยอยทยอยทยอยลงมาเนี่ยถูกทยอยลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งว่าครบนะหมดนะจากจำนวนอายะห์กุรอานที่ยุมูส่วนใหญ่ที่เรายึดถืออยู่พี่น้อง 6,666 อายะห์พี่น้องว่าศาสนานี้ก็จะเปลี่ยนสลามไม่ถึง 6,666 เด้นะอุสตาดเราเคยได้ยินมายังเหมือนกันยังบางคนพี่น้องว่ามาให้ฉันได้ยินมาว่าอายะห์กุรอานยังเป็นเบิร์นดูพี่น้องที่รักครับเราต้องยึดมั่นให้ชัดข้อมูลที่พี่น้องถืออยู่รับรู้อยู่ร่ำเรียนมาพี่น้องครับถูกต้องแล้วนะถูกต้องแล้วเนาะหลังจากนั้นพี่น้องครับเพราะนำทยอยลงมาทยอยลงมาให้แก่ท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอนที่ประกาศศาสนานี้พี่น้อง23ปีในการทำงานศาสนาอย่างจริงจังของตะรอซูลุลลอฮ์เนี่ยตะรอซูลุลลอฮ์ก็นำไปบอกกับซอฮาบะห์ซอฮาบะห์กับรอซูลุลลอฮ์พี่น้องครับบอกให้แต่ละอายะห์แต่ละโองการก็ตั้งก็นำไปบันทึกไว้ในกาบอินทผลัมมังในกระดูกสัตว์มังฝ้าผนังกำแพงมังจนกระทั่งว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วาฟัตไปกุรอานก็ยังสเปะสปะพี่น้องอยู่ที่กาบอินทผลัมบางส่วนของซอฮาบะห์ซึ่งเป็นนักฮาฟิซต้องจำอัลกุรอานพี่น้องก็ถูกบันทึกไว้ในสมองในความจำของซอฮาบะห์บางส่วนยุคไซนาอบูบักรเองพี่น้องเลยมีความคิดริเริ่มมาจากท่านไซนาอุมัรบินคอตอบรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุในการที่จะ ต้องการรวบรวมอัลกุรอานให้เข้าเป็นเล่มทำไมพี่น้องครับพอซอฮาบะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ตอนสงครามแต่ละครั้งนี้เสียชีวิตไปบางสงครามหมายความว่าเป็น10พี่น้องเลยก็เล็งเห็นว่าอัลกุรอานพี่น้องครับถ้าหากไม่ได้รวบรวมมานี้แน่นอนคนที่ต้องจำนี่ข้าพาลบไปเสียชีวิตมันขมดจนกระทั่งริเริ่มตั้งแต่ยุคไซนาอบูบักรไซนาอุมัรไปวอนพี่น้องนะ2-3 ครั้งไปวอนว่าเฮ้อบูบักรท่านจะได้ทำการรวบรวมตะนะถ้าภาษาบ้านเราว่าชานนิดเลียวนี่รวมกุรอานเนี่ยเป็นเล่มนี่มันเป็นเรื่องที่ดีพี่น้องแต่ไซนาอบูบักรนี่พี่น้องแกกลัวนรกเหมือนกับพวกเราเลยไอ้พลัมทำก็ได้พี่น้องของนบีไม่เคยทำที่นี่ไอ้ชานก็ไม่อ่านอบูบักรว่าทำตามตรงๆกันไม่ละแต่บ้านเราละครูของนบีไม่ทำที่พี่น้องอบูบักรไม่อ่านทำเพราะไม่มีในยุคสมัยรอซูลุลลอฮ์เอาแล้วไปเสียแต่นาอุมัรก็เอาลาวพี่น้องครับเฮ้ว่าต้นทำตะนี่ผมแปลภาษาบ้านเราเลยเข้าใจง่ายๆห้าไม้ไอ้ไรนี่พี่น้องเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ดีพี่น้องถึงแม้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้กระทำเอาไว้พี่น้องเขาเรียกว่าเป็นบิดอะห์ฮะซะนะห์เป็นบิดอะห์ที่ดีเลยคิดริเริ่มรวบรวมขึ้นมาตั้งแต่ยุคสมัยอบูบักรไปลุล่วงสำเร็จในยุคคอลิฟะห์ไซนาอุสมานบินอัฟฟานเลยเขาเรียกว่ามิซับอุสมานียะห์โอ้ยวางที่จะถึงมายังรุ่นพวกเราพี่น้องที่รักครับโบโนเล่าซอบัตก็เถียงกันก็บาฮัสกันก็ทกกันก็อิจติฮัดกันพี่น้องนะก็พาความลำบากกันมากว่าที่จะได้อัลกุรอานมาเป็นเล่มพอรวบรวมมาเป็นเล่มแล้วพี่น้องที่รักกับนั่นแหละที่เป็นเล่มบาตาซาอาลิฟบาตาซายิมฮะข้อที่เราอ่านในกุรอานนั้นที่เป็นอักษรทั้งหมดนั้นเขาเรียกว่ากาลามลัฟซี ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นกาลามลัฟซีนี้แหละพี่น้องถ้าเปรียบเหมือนกับเป็นเงาพี่น้อง ของกาลามนัฟซีที่มีอยู่ที่ซัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นอัลกุรอานกาลามุลลอฮ์แบบนี้แหละพี่น้องแบบอัลกุรอานนี่นะตีพิมพ์ไม่ขึ้นมานี่มีอลิฟบาตาซายิมฮะข้อนี่พี่น้องไอ้นี่แหละเป็นของบะฮรูเป็นของไม่หรือเป็นมักโลแต่ทางนั้นและทางนี้พี่น้องครับใครก็ตามที่ไปพูดว่า กาลามุลลอฮ์เนี่ยมักโลกเนี่ยกุรอานกาลามุลลอฮ์แล้วไปพูดว่ามักโลกเป็นของไม่ของบะฮารูนี้ถือว่าเป็นคำพูดที่ฮารัมพี่น้องไม่อนุญาตให้กล่าวเช่นนั้นเนาะทำไมพี่น้องเพราะกลัวว่าพี่น้องชาวบ้านคนอาวามเราจะเข้าใจผิดนึกว่ากาลามนัฟซีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นของบะฮรูหรือเป็นมักโลกยกเว้นในสถานที่มีการสอนเรียนยกเว้นมีการอธิบายพี่น้องอย่างละเอียดนะอันนี้ก็สามารถที่จะพูดได้